สวัสดีพบกับช่อง Dolkeawfr.Chanel ครับผม เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ากว่าจะได้ไม้กวาดแต่ละอันนั้นนะครับ เนี่ยครับ มันมีจุดเริ่มต้น การทำยังไงนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาชมกันเลยนะครับ อย่าลืม ก่อนอื่นเลยนะครับเขาก็จะมีแม่ค้านะครับ ที่ทำไม้กวาดนะครับ ก็จะเอาไม้กวาดมาส่งนะครับ เพื่อนๆเขาก็จะมาส่งทั้งกระสอบเลยครับเพื่อนๆที่ผมให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้นะครับ <coughs> และนี่นะครับก็จะเป็นไม้กวาด ที่ อยู่ในกระสอบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนๆก็จะเป็นฟ่อนเป็นมัดๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเราจะต้องเอามา ทำขั้นตอนอย่างอื่นอีกนะครับเพื่อนๆยังไม่เรียบร้อยนะครับ ส่วนจะเป็นขั้นตอนยังไงนะครับเพื่อนๆก็ มาดูวิธีการทำ พร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการ สาวไม้กวาดให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปชมไปพร้อมผมเลยครับ นี่ครับเราก็เอาไม้กวาดนะครับ ออกจากกระสอบแล้วนะครับ ลักษณะ ก็จะเป็นกำใหญ่ๆแบบนี้เพื่อนๆ นี่ครับ กำก็จะใหญ่ๆแบบนี้ครับ ก็จะเป็นต้นไม้กวาดนะครับ ที่ยังไม่ผ่าน การทำใดๆนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไม้กวาดเหล่านี้ครับ ไปสาวหรือว่าไปร่อนก่อนนะครับเพื่อนๆซึ่งการสาวการร่อนไม้กวาดนะครับ ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ เพราะมันต้องมีความละเอียดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับมาดูวิธีการทำนะครับ จะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปชมพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็ต้องแกะ เชือกตอกก่อนนะครับ ก็จะเป็นตอกที่ทำจากไม้ไผ่นะเพื่อนๆเราก็ต้องแกะก่อนนะครับ เพื่อที่จะ แยกไม้กวาดนะครับออกมานะเพื่อนๆนี่ครับมันก็จะเป็นกำแบบนี้ครับกำสามกำใหญ่ๆเราก็แยกออกมาก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะทำการร่อนไม้กวาดนะครับ ผมก็จะไปดูอาของผมนะครับ สาธิตให้ดูก่อนนะครับ ว่าวิธีการร่อนนะครับเป็นยังไงนะเพื่อนๆนี่ครับวิธีการร่อนก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ
นี่คนเขากิน เขาก็รับจ้างร่อนกิโล5 บาทนะเนี่ย
อืม ร่อนอย่างเดียวอะนะ
เออร่อนแบบนี้เนี่ย มันจะจับมันจะเป็นอย่างนี้
ใช้เวลาเหมือนกันนะก็จะร่อนอยู่นาน
ใช่ ที่เราเริ่ม นอน2 ทุ่ม 3 ทุ่มเอาไป 10 อัน 20 อันแล้วก็ร่อนอยู่บ้านในห้องน้ำขายอย่างเดียวร่อนในห้องน้ำ
มาครับเพื่อนคราวนี้นะผมจะลองลงมือเองนะเพื่อนๆมาครับ มาดูวิธีการร่อนไม้กวาดไปพร้อมกับผมเลยครับเพื่อนๆ การร่อนไม้กวาดนะเพื่อนๆก็ร่อนเพื่อที่จะแยกในส่วนที่ ไม้กวาดในส่วนที่ไม่ดีนะครับ แยกออกไปนะเพื่อนๆส่วนที่มันคดๆงอๆนะครับหักๆนะครับเราก็แยกออกไปนะครับ เราก็ต้อง มีเทคนิค มีความชำนาญนะเพื่อนๆกว่าจะร่อนได้นะครับเพื่อนๆมันก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่คล่องมือนะเพื่อนๆเพราะว่าทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เนี่ยลักษณะแบบต้นโคตรแบบนี้ครับเราก็แยกไว้นะเพื่อนๆไม่เอานะครับ <coughs> เราก็แยกในส่วนที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้นะครับในการทำไม้กวาดนะครับ นี่ครับ ส่วนในต้นแบบนี้นะเพื่อนๆก็จะเป็น มันจะเป็นลักษณะช่อๆนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นช่อๆแบบนี้เราก็แยกไว้ก่อนนะครับ ไปทำไปพร้อมกับผมเลยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆว่ากว่าจะได้เป็นไม้กวาดที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เพราะขั้นตอนการทำนะครับ มันมีวิธีการทำที่ซับซ้อนนะเพื่อนๆ เริ่มแรกก็จะเป็นดอกไม้กวาดที่เขาให้มาแบบนี้เป็นกระสอบกระสอบเราก็ต้องมาแยกก่อนนะครับ แยกเสร็จเราก็ต้องเอามาร่อนนะครับ มาร่อนเพื่อที่จะเอาส่วนที่ไม่ดีออกไปนะเพื่อนๆ เพราะว่า แม่ค้าที่เขามารับซื้อนะครับ เขาก็ต้องการที่ไม้กวาดที่มีคุณภาพนะเพื่อนๆ จึงจำเป็นที่จะต้องเอาส่วนที่ไม่ดีออกไปนะครับ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ น้ำหนักไม้กวาดแต่ละมัดละมัดนะครับ เมื่อเราแยกแล้วนะครับ เราต้องชั่งให้เป๊ะนะเพื่อนๆ ห้ามขาดห้ามเกินนะครับ น้ำหนักก็มีส่วนสำคัญนะครับ ในการทำไม้กวาดนะครับเพื่อนๆ ลองทำมาดูนะครับเพื่อนๆ ในส่วนที่เป็นไม้กวาดช่อแข็งนะครับ ที่เราแยกเอาไว้นะครับ เราก็เอาช่อไม้กวาดนั้นมาแยก ชิ้นส่วนอีกทีนะครับเพื่อนๆ เอาให้ได้เล็กที่สุดนะครับ เพื่อที่จะไม่มีก้านแข็งๆนะครับ ปนเข้าไปในไม้กวาดนะเพื่อนๆ พอก้านมันแข็งเกินไปนะครับ ไม้กวาดก็จะไม่มีคุณภาพนะครับ เราก็ต้องเอาพอดีพอดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ไม้กวาด ที่เราร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็เอาไม้กวาดมามัดไว้ครับ จัดระเบียบดีๆครับ ก่อนที่จะมัด เมื่อจัดดีแล้วนะครับ เราก็มัดเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ มัดแบบนี้นะครับ นี่นะเพื่อนๆ คือไม้กวาดครับ หน้าตาไม้กวาดนะครับ ที่เราร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ เราก็จะมามัด เป็นฟ่อนๆแบบนี้ครับเพื่อนๆ ในส่วนที่เป็นส่วนเกินนะปลายๆนะครับ เราก็ตัดออกนะครับ ให้มันเสมอกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ บริเวณปลายๆมันเราก็ตัดให้มันเสมอๆกันนะครับเพื่อนๆ มันจะได้ดู ไม่น่าเกลียดนะครับ ให้เป็นระเบียบนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ ไม้กวาดแต่ละฟ่อนนะครับ แต่ละกองนะครับ ที่เรากองรวมกันนะครับ ต้องมีความยาวไม่เกิน 40 เซนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากทราบวิธีการทำไม้กวาดนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปที่ EP 19 ได้เลยนะครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาพักทำไม้กวาดแป๊บนึงนะเพื่อนๆ ขณะนี้นะครับเป็นเวลา 14 นาฬิกานะครับหรือบ่าย 2นะครับ <coughs> ผมก็จะพาเพื่อนนะครับ มายืดเส้นยืดสายกันบ้างนะครับ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศท้องทุ่งภูเขานะครับ บริเวณ ละแวกบ้านนะครับ ละแวกบ้านอาที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับสวยๆไหมครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับแว้นมอเตอร์ไซค์นะครับ ขี่เที่ยวดูรอบๆหมู่บ้านนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตามผมมาเลยครับ มาครับเพื่อนๆ ผมได้เจออะไรเข้าแล้วเพื่อนๆ สวยงามมากครับ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันคือจิตรกรรมนะครับ จิตรกรรมบนแท้งน้ำนะเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ แท้งน้ำที่ถูกวาดรูปนะครับ วาดด้วยลวดลายต่างๆนะเพื่อนๆ แล้วก็ลงสีนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ว้าว มันสุดยอดจริงๆครับ เพื่อนๆว่าไหมครับ ฝีมือจิตรกรนะครับ ช่างวาดรูปนะครับ ยอมรับนะครับว่ามีฝีมือมากเลยเพื่อนๆ ไม่น่าวาดได้นะครับ แต่เขาก็สามารถวาดได้นะเพื่อนๆ รูปแต่ละรูปนะครับ มีมิติมากเลยครับ มีหลายเวอร์ชันนะครับเพื่อนๆ งานฝีมือนี่คือละเอียดมากเลยครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ครับ ภาพแต่ละภาพนะครับ มันก็สามารถสื่อได้หลายความหมายนะครับ มันอาจจะสื่อได้ถึงวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวบ้านแถวนี้นะครับ ว่ามีความเป็นมายังไงนะเพื่อนๆ มันสุดยอดไปเลยครับ ครับเพื่อนๆ พามาชมบรรยากาศอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็จะเห็นวิวภูเขานะไกลๆนู่นนะครับเพื่อนๆ บริเวณป่ามันนะครับ เราก็จะไม่มองเห็นนะครับภูเขานะครับ ไกลลิบๆลูกตานู่นแหละเพื่อนๆ ทอดยาวล้อมรอบบริเวณหมู่บ้านนี้เลยครับ นี่ครับ เหมือนภาพวาดไหมครับ เพื่อนๆ ระหว่างทางกลับนะครับ ผมก็มาเจอนี่ครับ สะพานไม้ครับ เก่าๆผุๆพังๆนะครับเพื่อนๆ ผมเห็นว่า มันมีอะไรน่าค้นหานะครับ ผมก็เลยอยากจะลองเดินเข้าไปดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> เพื่อนๆคิดว่า ผมจะกล้า ข้ามสะพานไปฝั่งนู้นไหมครับ ในระหว่างที่ผมกำลังข้ามอยู่นั้น ปรากฏว่าไม้มันหักครับเพื่อนๆ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ไม่ข้ามดีกว่าครับ <laughs> ถ้าฝืนข้ามไปนะครับ มีหวังนะครับ ผมตกคลองพอดีครับ ไปครับ ผมกลับบ้านดีกว่าครับเพื่อนๆ ไป คลิปจบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างตอนต่อไปสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ